สิ่งที่เราหาง่าย ในบ้านในสวนเรานี่ก็มีออกเยอะแยะเนาะเราก็เอามาทำนะจ๊ะนี่ก็เสร็จแล้วรอบนอกเนาะอันนี้ก็เป็นรอบในรอบในเราก็ คือเราก็จะตัดกะสัดส่วนให้มันสั้นกว่าอ่ารอบรอบแรกเนาะเออข้างใน ให้มันสั้นกว่าหน่อยนึง แล้วก็ติดเรียงไปเหมือนเดิมนั่นแหละจ้ะให้มันรอบก่อนเนาะจ้ะรอบแล้วเนาะแล้วก็นี่ นี่แหละจะเป็นชั้นที่สองต่อไปก็เป็นอีกจักชั้นเนาะนี่ <laughs> นี่แหละปลีกล้วยนี่น้อยนี่เนาะขาวๆนี่นะเราก็เอามาเสียบเนาะเออเป็นใจกลางมัน เออมันก็ดูดีดอกดิมองดูมันก็งามคันเนาะจ้าเราก็ทำสรรหาไปเนาะ สิ่งประดิษฐ์จากเอ่อวัสดุ ที่ย่อยสลายได้ง่ายเนาะไม่เป็น มลพิษต่อเอ่อแม่น้ำของเรานั่นแหละจ้า นี่จ้ะและเสร็จแล้วเนาะมันจะเป็นแบบนี้จ้ะแล้วเราก็เอาธูป เอาเทียน